สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันเจ็ดแยกนะครับ นี่ก็จะมีช้างนะครับพลายดอยนะครับ ที่หวังเราดูแลอยู่นะครับ แล้วก็นี่ไงน้องน้ำเพชรเราด้วยนะครับ ก็ย้ายมาอยู่กับพลายดอยของเรานะครับ ซึ่งเป็นควานคนเดียวกันนะครับ นี่ก็แยกออกจากแม่นะครับ แล้วก็ให้มาติดกับพลายดอยแทนนะครับผม น้ำเพชร น้ำเพชรว่าไง น้ำเพชรขา สวัสดีค่ะยัง ค่าก่อน เสียง <laughs> นี่พี่ควานก็มาผูกใกล้ๆนะ บอกว่าน้ำเพชรนี่อยู่ไม่นิ่งนะครับ สนมากเลยนะครับ นี่ <laughs> ควานจงอูของเรานะครับ วันนี้เราพา เอฟ ซี นะครับ ไปดูพลายสยามกันหน่อยนะครับ คือตอนนี้พลายสยามเรามีปัญหานะครับ คือไม่ยอมให้ควานเข้าใกล้นะครับผม โอเคนะครับ ไปกันเลยนะฮะ นี่แดงจองอูนะครับผมผู้ดูแลสยามของเรานะครับ สยามเราตกมันอยู่นะครับ ก็นานอยู่นะครับ ตกมันนานมาก แล้วก็ควานเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้นะ ก็ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ ก็หลายวันแล้วนะครับ เป็นสองอาทิตย์ได้แล้วนะครับ ควานเข้าหาไม่ได้เลย ผมก็ได้มามาดูก่อนหน้านั้นนะครับผม ตอนนี้ก็ยังเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ ตกมันนะฮะ นี่ทำควานอยู่นะครับ วันนั้นก็ทำควานนะฮะ ควานดี ควานวิ่งออกทันนะครับ นี่ฮะ เรามาถามควานจองอูกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงครับผม ตอนนี้ อ่ะ ว่าไงพี่แดง ตอนนี้สยามให้ใกล้ไหม
ได้ได้อยู่แต่มันยังไม่จับไม่ได้
วันนั้นนี่เห็นข่าวว่าล่นแทบไม่ทันเหรอ
ครับ
นี่
อ่ะ
โห เริ่ม เริ่มฟังแล้วนะ เริ่มฟังแล้วนะ
เดี๋ยวมาอยู่ไหนฟังฟัง
อ๋อ ฟังแล้วเนาะตอนนี้
เนี่ยขาขาเขาคนนะขาอะไรขาขาเขาคนนี้เนี่ยเออเขาคนนี้
นี่นะครับ คือปลอกโซ่เขาหลุดนะ วันนั้นนี่ปลอกโซ่หลุด ใช่ไหมควาน กะว่าจะเข้าไปใส่ปลอกโซ่ นี่ไล่ควานเลยเนาะ ไล่เลย ดี ดีนะวิ่งทันใช่ไหม
ใช่
โอ้
วิ่งเล่นเลย
วิ่งไปทางนู้นเลยเหรอ
ครับ
โอ้เขาแบบจะทำจริงๆเลย
ถามแล้วไม่ถ้าเข้าไปข้างหน้านี่ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือเลยเนาะ ดีเราไปเก็บขี้ด้านหลัง
เอา
อ๋อ
ข้างหลังเนาะ
นี่ฮะ คือเขาไม่ยอมให้ใส่ปลอกโซ่ ปลอกโซ่หลุดนะครับ นี่ปลอกโซ่เห็น เห็นไหมครับ ปลอกโซ่ยังมีที่ขาอยู่นะครับ คือวันนั้นเราก็ควานก็ได้บอกให้เรามาช่วยกันนะครับ ตอนหลังจากที่ไล่ควานนะครับผม นี่ควานเราก็ประเมินผลอยู่นะครับ ว่าจะให้ทำยังไงนะครับ ก็มีสามวิธีนะครับ หนึ่งวิธีหนึ่งก็คือใช้คนนะ ใช้หอกนะครับ เข้าไป ให้เขายอมนะครับ วิธีที่หนึ่งนี่คือเขาไม่ยอม วิธีที่สองก็ เราก็ให้จะให้ช้างนะครับ ก็ไม่ยอมช้างอีกนะครับผม คือสู้ช้างมากเลยครับ จะเอาช้างตัวใหญ่เข้าไป ไปขู่เขาหน่อยนะครับ แต่เขาก็ไม่ยอมนะ เราวิธีที่สามนะครับจึงยิงยานะครับ ยิงยาซึมนะครับ จะมีสามวิธีแบบนี้นะครับ แล้วเราเราก็เห็นว่าโซ่เขาใหญ่นะครับผม การยิงยาซึมก็ ผลเสียกับช้างแน่นอนนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้เข้าใกล้ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่กล้าเข้า <laughs> ตั้งแต่โดนมานี่ก็โอ้โหนี่พี่ควานเรา ใจนี่หายเหลือเหลือแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ยังไม่อยากเสี่ยงอยู่
ไม่ยังไม่อยากเสี่ยงเนาะคืออย่างนี้ควานเขาบอกว่าตูยูที่เขาใส่ในขาช้างนี่ก็แน่นหนามากนะครับสามตัวนะครับ แล้วโซ่ก็โซ่ใหญ่ฝังลึกนะครับ ก็เลยเออไม่ ไม่ทำอะไรดีกว่านะครับ ก็ ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับผม นี่ก็ เห่าอะไรเนี่ยฮะ นี่สยามเรามีเพื่อนนะดูดิ เพื่อนบ้านเราตรงนี้นะนี่นี่เขาเลี้ยงหมาไม่ใช่หมาควานนะหมาชาวบ้านแถวนี้ดู โอ้โหเขาตกมันนะไม่กลัวเขาเลยนะดูดิ เพื่อนสยาม นี่ ตอนนี้ทำไงก็ปล่อยอย่างนี้เนาะ ได้ได้กี่เดือนแล้วตอนนี้ สองเดือนแล้วโอ้นานนะ นี่ก็เริ่มดีขึ้นนะวันนั้นนี่กลางหูตลอดเลยเห็นควานนี่วิ่งเข้าหาเลยนะครับ นี่ ก็ ก็วิธีที่ปลอดภัยคือเราก็ คอยดูแลเขานะครับคอย เอ่อดูอาการนะครับดูโซ่นะครับว่าโซ่ โซ่เขาดีไหม เขาจะหลุดไหมนะครับประมาณนี้นะฮะโซ่เขาใหญ่อยู่นะครับก็เลย ไม่ ไม่ไปเล่นเขานะครับปล่อยให้เขาแบบนี้นะปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้นะครับนี่ ก็นานพอสมควรแล้วนะครับ <laughs> ดูมันเห่าเลย <laughs> นี่ควานก็คอยใช้ ขอจางยาวๆนะครับทำความสะอาดที่หลักของ พลายสยามของเรานะครับ นี่ฮะสองเดือนแล้วนะครับตกมันนี่ ตกเดือน ตอนใส่ปลอกโซ่ก็ฟังควานอยู่นะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ฟังแล้วนะครับ ตั้งแต่ปลอกโซ่เขาหลุดนี่ไม่ฟังเลยนะครับวิ่งเข้าหาควานเลย สยามเรานะครับ ความจำไม่ดีนะครับเวลาตกมันนะฮะ โอ้โหเป็นไร เห่าเราเราแปลกหน้านะครับ นานๆทีมาหานะครับหมายังเห่าเลยนะดูดิ นี่ฮะก็อาการดูดูดีมากนะครับดูดีกว่าวันนั้นนะครับ คือควานนี่ใกล้ไม่ได้เลย คือควานเก็บอึก็ เอาหน้าเข้าหาเลยนะครับไม่ให้ใกล้เลยนะครับกลัวจะให้ควานจะใส่ปลอกโซ่อะไรประมาณนี้นะ นี่นะฮะ นี่ ดูอาการแล้ววันนี้ก็น่าจะ จำควานแล้วนะครับผมไม่ไม่ขี้โมโหแล้วนะครับ ดูสถานการณ์แล้วนะครับ ดูใบหูเขาจะไม่ ไม่กางตลอดจะพับตลอดนะครับ หางแกว่งตลอดนะครับ โอ้โหวันนั้นนะครับ หูกางนะครับผม กางตลอดเลยนะครับ เราก็ไม่ไม่ไม่ทำอะไรเขานะครับ ก็ไม่ย้ายเขาไปไหนเลยให้อยู่กับที่อย่างนี้นะครับ ปลอดภัยนะครับ ช้างก็จะได้ไม่เจ็บด้วยนะครับผม โซ่เขาใหญ่ด้วยนะครับ ตอนแรกว่าจะช่วยกันใส่ปลอกโซ่นะ การว่าโซ่เขาจะขาดอะไรประมาณนี้นะครับถ้าขาดก็ อันตรายกับชาวบ้านด้วยอย่างนี้นะครับ ก็ตัดสินใจถูกแล้วนะครับ คือโซ่เขาใหญ่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ตูยูที่อยู่กับขาช้างนี่ก็สามตัวนะครับ ก็ อาจจะแน่นอยู่แน่นอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ ไม่ทำอะไรกับเขานะครับ ปล่อยเขาอยู่อย่างนี้นะครับผมควานก็โยนหญ้าให้นะครับ อยู่กับเขานะครับผมให้เขาได้หายนะครับ แล้วก็จะได้จำควานได้ดีเลยนะครับ นี่นะควาน แดงจงอูนะครับ ผู้ดูแลสยามของเรานะครับ ตกมันครั้งแรกก็ ไม่จำควานซะแล้วนะครับผม ตอนแรกๆก็จำอยู่นะครับ พอปลอกโซ่หลุดเนี่ยโอ้โหนะครับ ก้าวร้าวเลยนะครับ เก็บอึนะครับ นี่ก็อยู่ห่างๆครับ ก็ไม่ใกล้เลยนะครับ พอรู้ว่าสยามของเราตกมันนะครับจำควานไม่ได้นะครับ เราก็ต้อง ระมัดระวังนะครับ นี่นะฮะสิ่งสำคัญต้องหมั่นสังเกตด้วยนะ ตอนนี้ถือว่า นิดหนึ่งแล้วเนาะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ละ ดูใบหูนี่ไม่กลางละ นี่ ตั้งแต่ปลอกโซ่หลุดนี่ไล่ตลอดเลย ใกล้ไม่ได้เลย โยนหญ้าก็วิ่งเข้าใส่เลย แปลกนะช้างตกมันในเวลาเขาโมโหขึ้นมานี่เขาจะไม่ชอบควานนะครับ โอ้ดูหมาดิ ใกล้ขนาดเลยนะ <laughs> ควานนี่ยังไม่กล้าใกล้เลยเนาะตอนนี้โยงห่างไว้
ไหนมันไม่ไล่มามันไล่ไล่กว่านะ
ไล่ควาน <laughs> ไม่ไล่หมานะครับโอ้โห นี่ฮะ จะทำหนก หนกใหญ่ๆนะ เห็นอย่างนี้พลังเยอะนะครับสยามของเรา ตอนนี้สองเดือนแล้วนะพี่ควาน
ครับสองเดือน
อ๋อก็ ผูกไว้ครับ จนกว่าเขาจะได้สติได้ความจำดีนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็อยู่ห่างๆไปก่อนนะครับรอให้เขาหายจริงๆนะ ตือน้ำมันนี่ไม่ไหลแล้วนะตอนนี้
ไม่ไหล
ไม่ไหลแล้วนะครับเมื่อก่อนนี่ลงบ้องเนาะเห็นควานเขาบอกลงบ้องนะคือเมื่อคืนก็จะเปียกตลอด นี่ไม่ลงบ้องก็ไม่ลงแล้วนะ
ไม่ลงแล้ว
ไม่ลงแล้วคือหายแล้ว อ๋อหายแล้วนะครับสยามของเรา แต่ควานยังไม่ไม่แน่ใจนะควานเนาะยังไม่กล้าเข้านะครับ นี่ แล้วช้างหายแบบนี้เราก็ต้อง มัน สั่งเขาครับสั่งให้เขาถอยเดินหน้า เบนซ้ายเบนขวาคือให้บิดบิดตัวนะครับ ดูว่าเขาทำตามเราหรือเปล่าประมาณนี้นะแรกๆนะครับก่อนช้างที่เราจะพาเขาเดิน พาเขาไปจับเขานะครับยังไม่ต้องจับเขานะครับอยู่ห่างๆสั่งเขา คอยสังเกตอาการนะครับนี่ เวลาช้างเขาหายตกมันนะครับก็จะเป็นวิธีของควานครับ ที่จะต้องเอ่อเรียกความทรงจำความทรงจำของช้างนะครับไปกลับคืนนะครับ ก็อยู่กับเขานะครับเขาก็จะจำเราคืนเองนะครับ ช่วงที่เขาตกมันนะครับคือฮอร์โมนเขาเปลี่ยนนะ ความก้าวร้าวหรือ เขาอยากผสมพันธุ์สูงนะครับก็เลย ไม่ค่อยจำแล้วนะฮะและเนื่องจากน้ำมันเขาก็เหม็นด้วยนะครับทำให้ ช้างเนี่ย ลงลืมควานไปได้เลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ ที่ควานทุกคนต้องรู้นะฮะเวลาอยู่กับช้างพลายนะครับต้องมีนะฮะอันตรายความอันตรายสูงนะฮะเวลาเขาตกมันนะ ช้างก็จะจำควานไม่ได้นะครับ โมโหมากเลยนะโมโหสูงด้วย อืม ยังไม่ได้แล้วตอนนี้ <laughs> นี่ นี่พี่ควานนี่โอ้โหใจหายแวบเลยนะนี่ ใจนี่ไม่อยู่กับตัวเลยนะ อ๋อวันนั้นนี่ถอดใจมากเลยนะครับจะไม่เอาสยามแล้วนะครับนี่ ต้องปลอบใจกันหน่อยว่าเออมันเป็นเรื่องปกตินะธรรมดานะครับช้างที่ตกมันบางทีก็ ไล่ทำควานก็เป็นเรื่อง ธรรมดาอยู่แล้วนะครับช้างพลายนะ คนที่ดูแลช้างพลายนี่ใจต้องสู้ใจต้องนิ่งนะครับ นี่ ก็โดนกันมา ทุกคนนี่แหละครับที่ดูแลช้างพลายนะครับ ต้องต้องมีฮะต้องโดนกันสักสักวันหนึ่งนะครับเพราะว่าช้างตกมันบางทีมันก็โมโหได้นะ เราประมาทก็ไม่ได้นะช่วงของตกมัน นี่นะครับก็วันนี้อัปเดตอาการของพลายสยามนะครับ หายแล้วนะครับแต่พี่ควานเขายัง ไม่มั่นใจนะรอให้มั่นใจก่อน รอให้สั่งได้ทุกอย่าง ไปลองสั่งได้ทำตามมันเนี่ย
ตอนนี้ มันทำตาม
ทำตามอยู่อ่ะ
เดี๋ยวมัน เบนไหม เบน เบนไหม เบนไหม เบนไป เบนเลย เบนไหมเบนนะ
โอ้คือยังไม่ฟังนะ
เบน เบนไหม เบนไหมเบน
โอ้โห
เบน เบนนะ ยามเบนนะ เบนเออเบน เบนไหม เบนไหม
ลักษณะดูแล้วก็น่ายัง ไม่เต็มร้อยนะเขาฟังอยู่แต่ ฟังแบบระแวงนะครับ ฟังแบบระแวง ก็ต้องใช้เวลาอยู่นะครับดูแล้วนะต้องหมั่นสังเกตด้วยอาการเขาเมื่อกี้ฟังอยู่แต่เหมือนเขาแบบ ฟังแต่ เหมือนจะไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ อันนี้ก็อาจต้องใช้เวลานะนะควาน นี่ฮะ
ประมาณ
ดีก็ควานเขามีประสบการณ์อยู่นะเคยเลี้ยงช้างมาอยู่
ประมาณสามเดือนกว่าจะน่าจะเข้าได้สามเดือน
สามเดือนนะก็ ไม่ต้องใจร้อนนะอยู่กับช้างพลายถ้าเราใจร้อนนะครับบางทีก็อาจจะบาดเจ็บกันนะ อันนี้เราก็ต้องปล่อยให้เป็น ตามธรรมชาติคือ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ นี่ <laughs> เจมันจะวันดีอะวันดีดิ
เดี๋ยวดิ เสียงอ่ะ เข้าอ่ะเข้าอ่ะ เสียง เรียกมาดิเข้าอ่ะ เข้าอ่ะเข้าอ่ะ
อืม
เรียกเข้าอ่ะเสียงอ่ะ ยังเสียงอ่ะเร็ว ดังๆ
นี่ฮะต้องต้องหมั่น ต้องหมั่นโยนหญ้าก็ต้องสั่งเขาตลอดเขาจะได้ ฝืนความจำเขาหน่อยนะครับ โตไวนะครับนี่อายุสิบสิบเอ็ดสิบสองปีเนาะ
สอง
สิบสองแล้วเนาะ ตกมันเร็วมากนะเป็นช้างที่ตกมันเร็วกว่าเพื่อนๆเลย โชคดีนี่เป็นพี่เขานะปีหนึ่งนะครับยังไม่ตกมันเลยนะ สยามเราตกมันแล้วนะครับตกเร็วฮะ แสดงว่าความสมบูรณ์นี่ ดีมากๆเลยเชือกนี้ ถึงอายุน้อยแต่ตกมันเร็วมากเลยนะครับนี่ ตอนนี้ก็ให้ควานระแวงเลยนะครับ ช้างนี่ทำควานครั้งเดียวนะฮะระแวงกันตลอดเลยนะครับจะบอกให้นะครับ <laughs> ช้างทำคนอื่นนี่ไม่เท่าไหร่นะแต่ช้างทำควานนี่อันตรายมาก คือจะทำให้ควานเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจนะ ผมก็ผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาแล้วนะ เราจะเป็นช้างเป็นควานที่ระแวงเขาตลอด เพราะเราจะจำภาพที่เขาแบบไล่ขวิดเรานะครับผม ก็ต้องเป็นกำลังใจให้ควานด้วยนะครับก็ต้องสู้ๆกันไปนะ ป้องกันได้ก็อย่าประมาทนะครับขี่ช้างพลายนะครับ เขาตัวใหญ่พลังเขาเยอะกว่าเรานะครับถ้าเขาคิดสู้ขึ้นมาเราก็ สู้เขาไม่ได้หรอกนะครับผมนี่ เวลาเขาโมโหขึ้นมานี่บอกเลยว่าไม่มีใครเอาช้างอยู่นะครับ นี่ฮะ ต้องมันดูมันสังเกตอาการนะครับ หนกหูกลางหูนะครับนี่ก็ตลอดเลยนะครับนี่ จำควานได้อยู่ไหมเนี่ย <laughs> ก็อาจจะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเนื่องจาก ช้างยังเด็กแล้วก็ ว่องไวนะครับสูงนะครับ นี่ฮะเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับช้างวัยรุ่นอยู่ ความเร็วไม่ต้องพูดถึงนะครับเร็วมากเลยนะฮะ นี่ฮะสยามนะครับวันนี้ก็อัปเดตอาการเขานะครับยังไม่หายดีนะครับ นี่พี่ควานก็ยัง ไม่มั่นใจในตัวช้างด้วยนะครับตอนนี้นะ อาจจะต้องใช้เวลาครับใช้เวลากันหน่อยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตอาการ ของพลายสยามนะครับยังไม่หายดีนะครับตกมันได้สองเดือนแล้วนะครับ ต้องใช้เวลากันหน่อยเชือกนี้เป็นช้างโชว์นะครับฝึก ฝึกมาแล้วนะครับว่าลูกแต่บอลได้หมดนะครับฉลาดนะครับ นี่ ดูขอกินเนี่ยฮะ ดมดมพี่ควานอยู่นี่ นี่ฮะต้องระมัดระวังนะ
ต้องกินเยอะ
กินเยอะต้องลดหุ่นหน่อยนะ ถ้าเขาตกมันสุดแล้วก็ ค่อยลดหุ่นที่หลังนะครับก็น่าจะได้อยู่ ตอนนี้ก็หุ่นเขาก็คือว่าอ้วนอยู่คือช้างเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับไม่ได้ ใช้แรงงานนะครับกินกินนอนนอนก็เกิดการสมบูรณ์นะช้างเขากินกล้วยกินอ้อยบ่อย สมบูรณ์มาก ช้างที่ได้กินกล้วยกินอ้อยนะครับ ก็จะมีความสมบูรณ์กว่าช้างที่ได้กินแต่หญ้านะครับผม นี่ก็ตกมันตกมันไว้หน่อยนะครับเชือกนี้ นี่พอโซ่เขาหลุดนะเขาจะไม่ยอมให้ใครเขาใกล้ ฉลาดนะครับเพราะเป็นช้างโชว์ฮะกลัวเราจะผูกเขานะครับ ก็ ก็ ไม่ให้ควานเขาใกล้เลยก็ไล่ไล่ขวิดควานเลยนะครับตอนนี้เราก็ไม่ได้เข้าใกล้เลยนะครับก็อยู่ห่าง นี่จนกว่าเขาจะหายปกติดีนะครับ โอเคนะครับนี่สยามนะครับผม อาการก็ยังไม่หายดีดูอาการแล้วก็ยังไม่หายนะครับ สู้นะครับอาการแบบนี้นะ ไม่แน่นิ่งนะครับคือ เขาไม่ยอมให้ควานเขาใกล้นะครับ ตอนนี้ถามว่าเขารู้จักควานไหมรู้รู้จักอยู่นะครับแต่ ช้าง ได้โมโหแล้วครับเขาจะไม่ยอมให้ควานเข้าใกล้นะครับ อาจจะต้องใช้เวลาเนี่ยนะครับ โอเคนะครับนี่สยามนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ควานด้วยนะครับทุกคน โอเคครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ